วันนี้เราพาไปย้อนกันสักหน่อยฮะว่าจุดเริ่มต้นของการกำเนิดคมชัดลึกอวอร์ดเนี่ยล่วงเวลาผ่านมายี่สิบ
โอ้โฮ
ปีแล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยเกิดมายังไงนะฮะต้องบอกครับว่าในส่วนของงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดเนี่ยคือเป็นการมอบรางวัลนะฮะให้กับคนคุณภาพให้กับวงการบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังนะครับซึ่งแม้ว่าจะเป็นคมชัดลึกอวอร์ดมาทุกวันนี้เนี่ยคือจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นมาเริ่มต้นมาตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อย
อืม
นะฮะ สี่สิบหก เริ่มจากกองบรรณาธิการนี่แหละครับผมมีความตั้งใจเนี่ยอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้วงการบันเทิงของเรานะฮะได้ตื่นตัวขึ้นพร้อมกับการพัฒนาสร้างสรรค์ผลงานให้ดีขึ้นก็เลยเป็นการส่งกำลังใจให้กับคนบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังนี่เองให้จนทำให้เกิดมีการประกาศรางวัลเกิดขึ้นซึ่งตอนนั้นเนี่ยปีนั้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนี่ยก็คือเกิดคมชัดลึกอวอร์ดครั้งแรกน้องแพรว
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นการมอบรางวัลสองประเภทด้วยกันก็คือประเภทในส่วนของประเภทยอดเยี่ยมที่คณะกรรมการเป็นผู้คัดสรรนะฮะก็คือคัดสรรมาเลยทั้งมีทั้งเพลงภาพยนตร์ละครณตอนนั้นนะฮะก่อนที่จะมาเป็นซีรีส์ในปัจจุบันนี้ที่เพิ่มขึ้นมาซึ่งแน่นอนว่ากว่าจะคัดสรรมาได้เนี่ยใช้กรรมการระดับคุณภาพระดับเอ่อเขาเรียกว่าเป็นบรมครูของวงการบันเทิงนะฮะที่มาคัดสรรกันอย่างเห็นตรงโดยที่ไม่จำกัดค่าย
ค่ะ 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 เป็นผู้ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็เลยยึดถือว่าเนี่ยคมชัดลึกอวอร์ดนี่แหละก็คืออีกหนึ่งงานประกาศรางวัลที่ให้กับคุณภาพแบบคับแก้วจริงๆซึ่งนอกจากเรื่องของรางวัลที่เป็นประเภทในส่วนของยอดเยี่ยมแล้วเนี่ยอีกหนึ่งรางวัลที่ตอบโจทย์กับแฟนๆที่เหล่าคนบันเทิงเนี่ยส่งมอบความสุขให้กับแฟนๆผู้ชมนั่นก็คือรางวัลประเภทยอดนิยมหรือว่า
อืม อืม
Popular Vote นั่นเองใช่ไหมน้องแพรว
ใช่ค่ะ สำหรับรางวัล Popular Vote เนาะ ทางแฟนๆคลับอย่างที่บอกไปว่าทุกคนก็มีส่วนร่วมที่จะเลือกคนที่รักคนที่สนใจ
อืม ใช
ซึ่ง่เป็นการสร้างกำลังใจให้แก่แฟนคลับศิลปิน
อืม
รวมทั้งผู้สร้างสรรค์ผลงานในวงการบันเทิงอ่ะซึ่งก็เราก็อยากจะขอบคุณศิลปินนักแสดงและผู้สร้างสรรค์งานบันเทิงทุกแขนงเนาะที่ทำให้ผู้ชมเนี่ยมีทั้งความสุขทั้งรอยยิ้มแล้วก็โอ้โหเสียงหัวเราะรวมถึงทั้งน้ำตาในแง่คิดต่างๆเพื่อนำไปดำเนินกะ
อืม อืม เออ
อ่า เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินในชีวิตประจำวันอีกด้วย
เออซึ่งแน่นอนครับว่าตั้งแต่วันนั้นนะฮะปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบหกจนถึงวันนี้นะฮะปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราผ่านมาถึงสอง
ค่ะ
ทศวรรษหรือว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะฮะความยิ่งใหญ่อลังการในปีนี้แน่นอนครับว่าอยากจะแอบบอกเหมือนกันเพราะดูข้อมูลมาเหมือนกันแต่คืออ่ะเดี๋ยวเราให้ Official ทีเดียวเราจะมาบอกพร้อมกันว่าการจัดงานนั้นจะมีความยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนสถานที่ในการจัดงาน
ค่ะ ค่ะ
ส่วนแฟนๆนั้นนะฮะจะสามารถร่วมงานได้อย่างไรบ้างธีมต่างๆเดี๋ยวเราเอามาบอกกันที่นี่แบบชัดเจนแต่ตอนนี้คุณผู้ชมท่านไหนนะฮะที่ยังไม่ได้ร่วมโหวตในส่วนของประเภทรางวัล Popular Vote ที่สามารถร่วมเสนอรายชื่อเข้ามาได้ก็ตอนนี้เนี่ยสามารถเสนอมาได้แล้วนะจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะฮะผ่านทาง
อืม
สี่ ช่องทางหลักๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะฮะผมรวมถึง TikTok นะฮะผ่านทาง ไลน์ Shop แล้วก็ เอส เอ็ม เอส ด้วยส่วนสัดส่วนนั้นขึ้นทางด้านหน้าจอนี้คนไหนที่ไม่ทราบว่าเอ๊ะจะโหวตยังงงยังไงเรามี in detail ต่างๆในรายละเอียดของการโหวตบอกให้แล้วผ่านทางทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึกเออ
อา โอ้
ยี่สิบ ปีนี้บอกแล้วว่าอลังการงานสร้างมากๆจริงๆน้องแพรคุณผู้ชม